ข้าวหอมกินอร่อยไหม
รดน้ำไหม
ไม่มีซ้อนไปเอาซ้อนมาเองเลย
ช้อนช้อนช้อนไม่ใช่ซ้อน
ซ้อน
น้องไปเอาช้อนไปเร็ว
สอน
ช้อน
รีบมาเลยนะ ระหว่างที่ข้าวหอมไปเอาซ้อนนะคะ เราก็จะมารีวิว ราเมงสามร้อยบาท ไม่อร่อยเลย มันจืดมากนะก็เลยเอามาให้ข้าวหอมกินเลย
รดน้ำ
อร่อยข้าวหอมชอบไหม
เส้น
อะไร ไอคลิปอะไร ไอคลิปข้าวหอมกินเหรอ
รดน้ำ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องข้าวหอม channel วันนี้มีพี่รัฐมาช่วยกันนะคะ
อ๋อ ก็เลยกินข้าวอร่อยเลยใช่ไหม
กินเลย
โอ้ย จะเป็นกอดจะเป็นหักกันเนาะ โอ้ อิจฉา
ทำเนื้อให้ทำเนื้อให้
นะอยากให้ข้าวหอมรักน้าแบบนี้บ้างอะ ข้าวหอมไม่เห็นรักน้าบ้างเลยอะ อ้ำ ซดน้ำหน่อยเตี้ย
ให้ให้ไปนอนด้วยกันเลยนะคืนนึงไปด้วย
เออไม่ต้องมาเดี๋ยวมันจะชี
เปิดใครเปิดบันไฟในบันไดอ่ะใครเปิดไฟบันได พ่อหอมปิดให้แม่หน่อย พ่อหอมมันเก่งนะเนี่ยเก่งมากเลย
เอา มามาฉันกินเองคำนี้เตี้ยป้อนฉันบ้าง
อย่าแยกของน้อง
เอาเร็ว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  เอาไม่กินนะกินนะ
เคี้ยวหมดยัง โอ
อื้ ม นั่งค่ะ นั่งดีๆค่ะ
เหนื่อยเหรอ
อ๋อมันกินเก่งนะเนี่ยพี่รัตอยู่อ่ะ ถ้านาป้อนมันจะกินไหม
กิน
ความเดิมตอนที่แล้ว การแข่งขันระหว่างสองทีมใน MasterChef Thailand ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมต้องทำอาหารเพื่อให้นักสะสมรถโบราณจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนตัดสิน ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ทีมจำลองเป็นทีมที่แพ้
โอ้เคี้ยวหมดยัง
และมีถึงสองคนในทีมที่แพ้ที่ต้องถือผ้ากันเปื้อนและกลับบ้านไป
เอามาฉันจะกินเอง เอาหอมมาเร็ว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  ป้อนเร็ว อ่าพี่รัตป้อนเร็ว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  ข้าวหอมป้อนพี่รัดป้อนเร็วๆ ข้าวหอมเป็นอะไรอ่ะ
เออ โอเวอร์เหรอ
ทุกคนมันคิดถึงอ่ะข้าวหอมบอก
โอเวอร์เกินไปแล้วลูก
เดี๋ยวมันยัง ไม่ใช่ตุ๊กตา ไม่ใช่มันบดเนอะมันม่วงนะ
มันม่วง
ไม่ใช่
มันม่วง
มันม่วงอยู่ไหนแล้ว
อันนี้ตัวนี้พี่รักตัวนี้รัก
ทำไม ทำไมตูดแหลมจัง
ตัวนี้รัก
มันไหน
ตัวนี้พี่รักตัวนี้มันเท่
มันเทศ ของน้องอ่ะมันอะไร
อันนี้มันเท่
เนี่ยมันอะไร
มันเน่า
เออมันเน่าก็ได้อยู่นะ
อันนี้มันข้าว
ไม่ใช่ ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อยก็ฝืนกินพี่รัดป้อนให้รักเขาไม่ใช่เหรอ
การแข่งขันระหว่างสองทีมใน MasterChef Thailand ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังหก
เอาไม่กินปะพี่รัดขึ้นไปข้างบนกัน กินไหม
ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ทีมจำลอง
กินให้หมดตรงนี้
โอเค
และมีแค่สองคนในทีมที่แพ้
หรือจะกินปลาดุกปลาดุกทอด เอาไหม เอาปลาดุกทอดไปหยิบมาดิอยู่กับแม่นู่น
อืมไม่เอา
อะไร
ปลาดุกทอด
ก็ได้
อร่อยนะปลาดุกทอดเนี่ย
ไปหยิบมาเร็ว
น้องกินดีๆเลยมันหก
มีปลานิลด้วยหอมเอามาเอาปลาดุกดีกว่าอันนั้นน่ะมันจืดไหมหรือว่าจะกินนะ
ไปหยิบมาดิเดี๋ยวเราจะป้อนปลาดุก
ไม่ไม่อยากป้อน